การค้าจังหวัดกาญจนบุรี ท่านผู้มีเกียรติ และพี่น้องสื่อค้าพัฒนาเศรษฐกิจ สร้างคุณค่าชีวิตมาเป็นระยะครับ เรียนท่านประกายเดเร่งอี้ จัดการประชุมใหญ่ เพื่อแถลงผลงานในรอบปีที่ผ่านมาให้ในวันนี้ ความพิเศษนะอยู่ที่ ได้รับเกียรติการลงทุนในประเทศเพื่อนบ้าน งานประชุมที่ดี ในการร่วมเข้าประชุมในวันนี้ บัดนี้ปี 2565 ในลำดับต่อไปครับผมขอเรียนเชิญครับ
ศักดิ์หอการค้าจังหวัดกาญจนบุรี ท่านที่ปรึกษา จังหวัดกาญจนบุรีในปีบริหารพ.ศ. 2000รางวัลหอการค้ายอดเยี่ยมประจำปี 2564 มาเป็นระยะเวลายาวนานนะครับ ที่ขอ องค์กรแห่งนี้นะครับไม่ได้ดำเนินการตามงานมากมายนะครับ แล้วก็ความตั้งใจของการดำเนินงานคุณค่าชีวิตนะครับฝากเอาไว้มากมายเหลือเกินในวันนี้ นับเป็นความตั้งใจครับให้กับทุกพลังจากสมาชิก ที่จะทำให้จังหวัดกาญจนบุรี และหอการค้าจังหวัดกาญจนบุรีศรัทธาตลอดไป บัดนี้ได้เวลา 2565 หอการค้าจังหวัดกาญจนบุรี
ผู้เกียรติทุกท่านด้วยนะครับ เนื่องจากว่า คุณภาวุฒิพี่ป้อมของเราติดภาวุฒิพงศ์วิทยาพานุนะครับท่านเป็นประธานกรรมการ ขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่การประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2565
สวัสดีท่านอาจารย์ที่ประชุมท่าน ขอบคุณท่านรองประธานผู้บริหารและก็สมาชิกหลายท่านที่หอการค้า จังหวัดกาญจนบุรีให้สำเร็จลุล่วงไปหลายๆโครงการมีการผลักดันให้กาญจนบุรีเป็น ที่ทางท่านผู้ว่าได้ มีดำริที่จะจัดให้เชื่อว่ากาญจนบุรีจะเติบโตขึ้น ในอนาคตอันใกล้นี้แน่นอนนะครับอย่างไรก็ดีก็ขอ